สวัสดีครับ ผมจากสุขุมหนึ่งนะครับ โหนสุขุมหนึ่ง จะมา เข้าช่วงสถานีลี้ลับนะครับ เล่าความลี้ลับในอดีตที่ผมเคยประสบมา ในวัยเด็ก ผมเป็นลูกข้าราชการทหารชั้นผู้น้อย เคยอาศัยอยู่ในกรมทหารแห่งหนึ่ง ตรงข้ามสวนสาธารณะสวนลุมพินีใจกลางกรุงเทพมหานคร กรมทหารแห่งนี้เดิมทีเป็นอาณาเขตของทหารเรือ ครั้งเหตุกบฏแมนฮัตตัน ทหารเรือที่นี่ถูกปราบปรามเสียชีวิต และกรมกองแห่งนี้จึงเปลี่ยนเป็นเขตการปกครองครอบครองของทหารบกแทน ที่บ้านผม พักอาศัยอยู่เป็นห้องแถว สองชั้นไม้โบราณ เรียงรายเป็นแถวยาวซ้อนกันหลายแถว ที่หลายหมู่ ชาวถิ่นเรียกกันว่าร้อยต่างๆ มีร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสี่ โดยประมาณ คืนหนึ่งไฟฟ้าที่กรมทหารของผมดับทั้งกรม ความมืดมิดจึงปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณของกรมทหาร ด้วยความอยากกินขนมของผมตามประสาเด็กผมเลยตัดสินใจเดินฝ่าความมืด ไปยังร้านค้าที่อยู่ไกลออกไปหลายร้อยเมตร ระหว่างทางมีเพียงแสงตะเกียงและแสงเทียนล่ำไร และฝูงสุนัขที่พากันเห่าหอนดังกึกก้องไปทั่ว กรมทหาร ผมซื้อขนมที่ร้านค้าเสร็จก็รีบเดินกลับบ้านในทันที ในสภาพที่ไม่มีสิ่งส่องสว่างใดๆ แม้กระทั่งเทียน ด้วยความหวาดกลัว ความมืดมิด และยังต้องระวังความดุร้าย ของสุนัขที่ ครอบครัวทหาร เลี้ยงไว้ และที่กลัวมากกว่าคือ ผีนั่นเอง <laughs> ผี ครับ พอกลับมาถึงบ้านให้ตายเถอะ บ้านของผม ล็อกประตู ลงกลอนเอาไว้ จากข้างใน ทำให้ความหวาดกลัวของผม ที่มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สุมประดัง ขึ้นมา อย่างสุดขีด ผมรีบตะโกนเรียกแม่ของผม แต่ไม่มีเสียง ตอบรับกลับมาแต่ประการใด ยังความกลัวให้ผมสุมทวียิ่งขึ้น แม่ แม่ เปิดประตูให้หน่อยแม่ ผมกลัว และ แล้วทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่แหบพร่า ดังมาจากบริเวณ ตรงข้าม บริเวณหน้าบ้านของผม บริเวณนั้น แม่ผมปลูกต้นทับทิม ไว้ต้นหนึ่ง มีลูกและต้นที่ใหญ่ กว่าต้นทับทิมทั่วไปมาก พอผมหันหลังไปมองที่ต้นเสียง ภาพที่เห็นก็คือทำให้หัวใจดวงน้อยผมแทบจะหยุดเต้น บนยอดทับทิมปรากฏร่างชายคนหนึ่ง เขากำลังขย่มทับทิมอย่างเมามัน ชุดที่เขาสวมเป็นชุดสีขาวของทหารเรือ แต่ เขาไม่มีหัว ไม่มีศีรษะ ปกคอเสื้อเต็มไปด้วยเลือดที่เกอะกัง เสื้อแฉะไปด้วยคราบน้ำเหลืองที่แสนน่ากลัว วันนั้น ผม เป็นคืนวันเพ็ญ จันทร์เต็มดวงทำให้ผมเห็นภาพนั้นด้วยความชัดเจน ด้วยความกลัวสุดขีด ผมจึงรีบวิ่งชนประตู ที่ยังล็อกกลอนเอาไว้ ตัวผมจึงหงายหลังหัวฟาดพื้นลงสลบในทันที ฟื้นรู้สึกตัวมาอีกที แม่ผมอุ้มเข้าบ้านไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมไม่กล้าออกไปข้างนอก อีกเลย นอกจากใจผมจะหายหมดแล้ว สิ่งที่หายไปอีกอย่างคือ ขนมครับที่อุตส่าห์ไปซื้อมาคืนนั้น อยากกินมันนักมันหนา <laughs> ถูกผีหลอกแล้วยังอดกินขนมอีก เออ ความซวย ในวัยเด็กครับ สิ่งลี้ลับที่ ผมเห็นมา แล้วยังมีสิ่งลี้ลับอื่นๆอีกมากมายหลายครั้งใน